Did you know? รู้ใช่ไหมคะท่านผู้ชม ว่านี่คือองุ่นแดง
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
ฮ่าฮ่าฮ่า ล้อเล่นค่ะ มะม่วงหาว มะนาวโห่ค่ะ เป็นไม้สมุนไพรนะ
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
คะเพราะว่าสรรพคุณเยอะมาก ผลของมัน กินแล้ว ช่วยต้าน อนุมูลอิสระ
I never wanna look at a house in the garden.
ชะลอวัยลดริ้วรอยนะ
I never wanna lock you down.
คะ คิดว่าถ้าท่านผู้ชมท่าน ใดเคยลองรับประทาน
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
แล้วเนี่ย คงจะรู้นะคะ ว่า ทำไมมะนาวถึงต้องโห่ ค่ะวันนี้นะคะ ต้นอ้อจะมาชวนท่านผู้ชมกินแซบแล้วก็ กินหวาน
You told me you don't really do commitment, trust me,
นะคะ กินแซบเนี่ยนะคะ ก็จะ ประมาณนี้เลยค่ะ
consider your message received.
ทำน้ำจิ้ม ให้ รสเด็ดหน่อยนะ
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
คะเพราะว่า มันจะ balance กับ รส เปรี้ยวของมะนาวโห่ค่ะ และอีก
'Cause I never wanna play happy families with you, but I
เมนูหนึ่งนะคะ กิน หวานค่ะ กินหวาน ก็คือการเอามะนาวโห่มาปั่นนะคะ
like having you around. Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
ปั่นส มูทตี้ ทำแล้วลอง แล้ว อร่อยมากจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม กินแล้วชื่นใจนะคะ ทุกครั้งที่เราไปเก็บลูกมะนาวโห่นี่นะคะ แช่น้ำเย็นนะคะ แช่น้ำเย็นน้ำแข็งค่ะ มันจะช่วยลดยางนะคะ และก่อนปั่นเนี่ยนะคะ ผ่าครึ่งเอาเม็ด ออก ก่อนนะคะ
So when you stop paying so much attention,
เพราะ เม็ดมันจะทำให้ขมค่ะ
and when you move it in another direction,
ลองเลยนะคะ ท่านผู้ชม เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ต้นอ้ออยาก
don't worry, I get it.
แนะนำค่ะ ดีค่ะ อร่อยค่ะ
I meant what I said when I said it.
แซ่บ มากเลยค่ะ